เปิดพื้นที่รับมือฝนในชุดใหม่ หลังจากนี้ไปประเทศไทยตอนบนตั้งรับมือกับมหกรรมของพายุฤดูร้อนถึงช่วงเวลาของมันแล้วเฝ้าระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าคะนองบางพื้นที่และคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มีนาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝนอยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ Facebook ที่มีชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับเพจเช็คก่อนร้อนฝนก็ต้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับพี่น้องเมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรครับ แดดเริ่มออกมาหรือยังครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่สภาวะหน้าร้อนปกติแล้วครับพี่น้องหลังจากที่พายุฤดูร้อนในช่วงชุดวันที่หกถึงแปดที่ผ่านมา หลายพื้นที่ก็เจอฝนจัดหนักลมกระโชกแรงและก็ตามมาด้วยอากาศเย็นนะครับ มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมครับ โดยก็พบว่าข้อมูลในช่วงนี้นะครับก็มีหลากหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นโดยจะแบ่งออกเป็นสองช่วงดังนี้ครับ ในช่วงแรกครับวันนี้ครับสิบลากยาวถึงช่วงวันที่สิบห้ามีนาคม ประเทศไทยตอนบนนะครับจะเริ่มมีอากาศร้อนขึ้นและก็จะได้เจอกับมหกรรมของพายุฝนฟ้าคะนองหรือว่าลักษณะของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้เป็นบางช่วงบางวันนะครับ โดยเฉพาะในชุดต่อไปก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้ครับพี่น้อง ลากยาวถึงช่วงวันที่สิบสามมีนาคมนี้ โดยฝนในชุดใหม่นี้ครับลักษณะของพายุฤดูร้อน พื้นที่รับฝนด่านแรกก็คือทางด้านภาคตะวันออกนะครับทั่วทั้งภูมิภาค เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนชุกที่สุดนะครับก่อนที่ในช่วงสิบสองมีนาคมฝนจะกระจายเพิ่มมากขึ้นครับ กระจายขึ้นถึงบริเวณภาคอีสานตอนบนนะครับ ภาคกลางในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคเหนือในชุดนี้ฝนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ฝนจะเริ่มเบาลงในช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมนะครับ ดังนั้นบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคอีสานในชุดนี้นะครับเตรียมตัวรับมือครับหลายพื้นที่มีฝนกระจายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตกได้ค่อนข้างชุกนะครับ แล้วก็ในช่วงต่อมาครับสิบหกถึงยี่สิบสามมีนาคมครับพี่น้อง จะเป็นช่วงที่มีมวลอากาศเย็นได้แผ่เสยลงมาปกคลุมอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสาน จะมีมวลอากาศเย็นได้แผ่เสยลงมาอีกระลอกนะครับทางด้านภาคอีสานจึงส่งผลทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดมีนาคมส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างเดี๋ยวเอาไว้ใกล้วันครับพี่น้องค่อยมาติดตามกันอีกครั้งนะครับ ในชุด สิบหก สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าข้อมูลในช่วงเดือนมีนาคมนี้ประเทศไทยตอนบนนะครับยังคงมีโอกาสได้เจอกับพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้เป็นช่วงๆนะครับ จากมวลอากาศเย็นที่ได้แผ่ลงมาเป็นบางครั้งบางคราว ส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นฝนที่เกิดขึ้นก็จะค่อนข้างรุนแรงครับพี่น้อง บวกกับลมกระโชกได้นะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้ครับฝนก็จะเริ่มกลับมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ลากยาวไปเรื่อยๆครับมีหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปจนถึงช่วงเวลาวันที่สิบห้ามีนาคม และก็จะกลับมาอีกครั้งในช่วงสิบเจ็ดมีนาคมนะครับบริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่งทั่วทั้งภูมิภาคครับก็ต้องเตรียมตัวรับมือกันต่อไปนะครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้ามีนาคมครับ โดยในวันนี้ครับสิบมีนาคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยก็ได้มีกำลังอ่อนลงนะครับ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ได้เอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมไทย ทำให้มีกำลังอ่อนลงครับ ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นและก็ฝนลดลงและก็จะกลับมามีอากาศร้อนในช่วงกลางวันกับมีฟ้าหลัวได้ครับ ส่วนในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมนะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนได้ทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันนะครับและก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและก็ทางด้านภาคกลางครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็มีลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนนะครับ ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่บวกกับลมกระโชกแรงครับ พื้นที่ที่บอกไปครับก็คือทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคอีสานครับพี่น้องที่จะได้รับฝนในชุด สิบเอ็ด เป็นต้นไปนี้ครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันนะครับส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังปานกลางครับ โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยตอนบนนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนในช่วง สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนะครับลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันนะครับ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง สิบ มีนาคมครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนั้นก็เริ่มที่จะมีฝนลดน้อยลงอย่างเต็มทีนะครับ อากาศเริ่มกลับมาร้อนขึ้นมีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยในบางพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือเท่านั้นครับ แต่ฝนจะไปอยู่บริเวณภาคใต้นะครับในวันนี้ฝนเริ่มกลับมานะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่บริเวณตอนกลางถึงตอนล่างนะครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดตากกำแพงเพชรแล้วก็พิจิตรครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานนะครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีโอกาสเจอกับฝนฟ้าคะนองได้นะครับในบางพื้นที่ มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันและก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้นะครับ ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ก็มีลุ้นทางด้านกาญจนบุรีและก็ราชบุรีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับวันนี้จะมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวัน อาจมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะครับอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกลับมาเพิ่มนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ วันนี้ก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณตอนกลางถึงตอนล่างของภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาครับลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดระนองกระบี่ตรังสตูลครับ โดยลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวัน ทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ